กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนอย่าเข้าใกล้ลูกหลามันสิดาด
อัน อันนี้อีหยัง
ต้มไก่
ต้มไก่
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกมี
มีตับงำ
มันนี้ยินดีหับชมส่องของน้องพาโชคพี่น้อง
มีตับมือ อีแม่มีตับน้อยบ่
อาทุจับปลาลุงในลูก
ไปดีปะลุง
บอบาลีงามๆเห็นได้ไหน
ไปดีปะลุง
เออบดีปะลุงแม่ผมมันกะ ไผมัดผมให้นี่ลูก
แม่แม่
เอ
มีพ่อไหม
อ ผมให้ ตาเขาควรสิชั่วไก่พี่น้องนี่ มาแต่รับจ้างหน้ามันใหญ่เงื่งค่ำพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้หาอยู่หากิน มื้อนี้นะไปรับจ้างมาพอดีปะตาหากินอยู่ในคอก หาไก่หน่อยพอดีชั่วพี่น้อง บ่มีตัวใหญ่ดอกมีแต่ซ้ำนี่ บ่ได้กินขาบนึงพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ตาเด้อพี่น้อง เฮาก็ยังบ่เฮิงดอก
นี่ เย็นกับหน้ามัน
อืมอืมเอาไปป้องว่า เฮาก็อีกบ่เฮิงบ่ดนเฮาก็สิได้เกี่ยวคือกันพี่น้องเอ้ย เกี่ยวไปนำ
แม่เลย
คอยเกี่ยวไป ทำซ้ำได้อันนั่น
แม่เลยมูยอด้วยค่ะ
ทำซ้ำมันสุก
แม่เลยมูยอไปใช่ไหม
โอ้
มูยอ
เขาไม่ตากระสุกแน่แล้วพี่น้องแต่บ่ทันได้พอเกี่ยวอีกจากประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละพี่น้องเอ้ย
มูยอ
อีกจากประมาณอาทิตย์หนึ่งจังสิได้พอเกี่ยว
แม่มูยออยู่นี่
เอากะสิอัน
แม่ยังไม่ได้เปิ
ไปพาน้องคิดไปอันรับจ้างก่อน
ด
มื้อนี้ก็ไปหน้าแม่ใหญ่เงิงพี่น้อง ทางเบิ่งมื้ออื่นเฮาก็สิจัดส่งหมักแตงแต่เช้าสิลกกิบเก็บแต่ดึกๆดอกพี่น้องเอ้ย สิลูกเก็บแต่ดึกๆไปส่งแล้วก็ คันบ่สวยก็สิโง่มารับจ้างแม่ใหญ่เงิงอีกมื้ออื่นไปซอยเพิ่นอีกมื้ออื่นพี่น้อง เพิ่นสิว่าสิให้มันแล้วมื้ออื่นจักสิแล้วหรือบ่
กินข้าวเปียก กินกินต้มไก่
พี่น้อง ผู้สาวเพิ่นใส่เลย ใส่ยัง สวย น้องตาสิหมกปลาซิว อะไรห้องผักขะแยงบ่มีบ่เนี่ยพ่อ
จักแหล้ว
โอ้ยสิได้ไปยมผักขะแยงกลางคืนอีกแล้ว ลืมยมมาซ้ำมันนี่โอ้ไปมื้ออื่นก็สิถือถุงยางไปยมมา
โอ้มือยังใส่บ่ใช่
มาแล้วบ่นี้ก็สิไปเอาเลย
หัว
บ่มีหอมผักขะแยงมันบ่อยากแซ่บ
ดื้อดื้อ
สิลงมาสอไก่แล้วพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ใช่
เมนูสอไก่บ้าน แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้พอตาสิมกปลา เขาเอิ้นปลาหยังอันนี้บ่ปลากระบอกบ่
บ่ฮู้นะ
ปลากระบอก คือปลาขาวนี่แหละแต่โตมันสียาวๆเขาเอิ้นปลากระบอกอันนี้มันตัวยาวๆคันว่าปลาขาวปลาโต
ว่าพี่ช้างมันจักบ่บอก
ปลาขาวบ้านเฮาน่ะโตสันปลาขาวในห้วยนะเฮ้ยมื้อนั้นนะพายน้ำรดนะป๊อดตัวเป็นแผ่นเป็นแผ่น แต่อยากไปย่อสะดุ้ง
โจ
เออมันมันมันตอนเที่ยงได้มันแดดบาดนี้มาลงมาหลินนะบ่อน้ำไหลนะน้ำต้นตาลนะเป็นแผ่นอยู่คอยคิดจากอาโต่งน่านไปใส่ของทางย่ามันบ่ย่างย่านเขาเอาไปทางโต่ง
นี่ ปลาแดก
โต่งทูเจ้าเอาไปใส่น้ำบุงนะ <laughs> ก็ย่านเขาเอาไปทางโต่ง
อืมเขาก็เอาแล้ว
ฮะ
เขาก็เอาไปเลย
อืมเอาไปใส่ตอนกลางคืนนี่นะมันลงไปนี่นะ ก็ย่านเขาอันเอาไปทางโต่งเขาเลยบอกเอาไปใส่ซะ
โอ้ เรื่อง
ตาสวะแล้วเลยพี่น้องไม่ตามมาบ่ทัน ตาไปเอาตองมาพอดีพอตาเพิ่นสวะเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้สวะไก่แซ่บๆนำกันเด้อ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง ของแซ่บคือเก่าขึ้นกับผู้มักเด้อมาเด้อ นี่ก็กินบ่เบิดดอกจงไว้กินมื้ออื่นเช้าแน่ มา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  อันนี้ต้มเส้นข้าวเปียกให้อัน นางวาสนาเพิ่นอยาก อันนั้นมกปลาซิวปลาขาวตาหมกแล้วแล้ว หมกไว้กินมื้ออื่นพี่น้อง เพราะว่าเฮาเกียมไว้เผื่อว่าเฮาสิไปเวียกหั้นนะ ได้เกียมไว้ให้ลูกกิน อื่นเช้า มามากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินเลยเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ
มานี่พี่น้อง
อิ่มน้ำแล้วเฮานะกินน้ำหลายมานี่
เอามากินข้าวนำบ่ เอาบ่มีผู้กินกันปิ้งเอาขาหนึ่งก็พอแล้วไก่
กินแล้ว กินน่ะแล้วของหมักอยู่แล้วชั่วไก่ เพราะว่าพื้นกินน้ำหลาย ไปดำนาอันไปดำนา ไปเกี่ยวเขามันแดด <laughs> แดดโพด
โอ้ยยังดำนาจัง ยามนี้ยังดำนา
แดดเจ้าผู้อยู่เฮือนฮุบตอกหอหอบ
เป็นไง
มันตกหำ
อ้าวลุงปล่อยบ่ได้มีผลจากเม็ดอ่ะ
ใช่ฝนคือฝนหน่อยเดียว
มีผลจากเม็ด
เอาของโชคเลยค่ะเอาของ
ก็จะเคย
จับ
ตับ มันบอกกินหรอก
โอ้คือขึ้นมาลูก
โชคกินอยู่ตับ ตับไก่
ตับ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 
ของที่ก็ปลูกใกล้พวกมันไม่ใส่
มันหมดลง
โอ้ยเราก็
อืม
เออเขาบอกเขาบอก
ของเจ้าก็ไม่
มันเบิดแล้วมีอันเดียว บ่มีกิโลกิโลกิโลกูบอกเอา ตักมาหลายแล้วไปจะกิน
ขอจะมักละลาย
มารีปลาลุงหรือบอก
วันนี้ปลาลุงมาลูก
อืม ไปปะลุง
มันชอบเจ้า
อืม วันนี้ปลาลุงนะ
ไปปะลุงนะ
ไม่จะรู้
มันขาวเลย
ไม่ขอแล้ว
ขอมันจบเลย
กินข้าวน้ำแซ่บได้
วัฒนา กินข้าวน้ำวาสนาเด้อ
เอาน้ำมันชนะได้
วาสนากินกับหยังลูก กินข้าวเปียก
กับเปียก
วาสนาสีตาผุ
บ่แม่น วาสนาคนสวย
คนขี้ละลายคือวาสนา
อืม
ทำมาอีก
อืม
อิ่มแล้วกินยังไร มันจะอ้วนคือเจ้า
มาเอาตัว แม่ ตัวไหนเจ้ากิน
ไปมื้ออื่น เออมึงถอดแล้ว
Sorry sorry
ตัวแก้วนี่ก็มอมานะ
เอาบ่เอาไอ้ถั่วแจ่วนั่นเนาะ เอาจำ
เจ้าอยู่ไส
มึงในตู้ไหม
นะถ้วยน้อยๆนะนะ
เอาเป่าพัดลมมาแล้ว
เปิดพัดลมไม่ได้น่ะพัดลม กินไหมนะ มันร้อน
เอาลง
อืมเอาลงหรอก
มันจังฮอด
เดี๋ยว อ่ะ
กินน้ำมัน กิน
เออชิมชิม เอาหน่อยเด้อหันเด้อ ลวกปากลวกคอเด้อ
มาเลยลูก
อืม แซ่บบ่ แซ่บเป็นยังไง
บ่แซ่บเลยนี่นะ
แค่เป็นนั่น
ผมจักเป็นบาทแซ่บบาทบ่แซ่บ
บ่แซ่บก็เฮ็ดอย่างนี้
มันมามันมาลวก
ผัก
กระเทียม
ผักเทียม
กระเทียม
ขึ้น
กระเทียม
อืมกระเทียมกินละ
กระเทียมหมกกิน จังหน่อยพอจะกินกระเทียม
จักหน่อยบอกกินกระเทียมบ่ สดสด
อ่า
นี่ขาวก็คือแดงนั่นน่ะ
ยังมันตับเบิด
น่าให้อีหามือแล้วก็เปลี่ยนไปนะ
แม่กระเทียม
นั่นแต่ต้นทางเขาเจ้าไปเปลี่ยนมันหนักมัน
แม่ของข่อยก็ไม่กระเที
ให้น้อยตัว เจ้าไปด้านหยา
ยมอ่ะ
บ่มี
มันเขาว่าอัดผักนี่จะต้องหนักมันยังไม่อยากให้ ตัวหายค่อนข้าง แล้วสั่นห้ามมันไม่ห้างเขา อืม อืม อาจจะน่าจะมาจดกระลวกกระลวกใช่ปะ <coughs> มันจะแสบปะ แค่ว่า
พ่อยังถูกมึง
อืม
กินเป็นแต่แซ่บเนาะโซ
กระเทียมอีกแล้ว
อืม
กินกระเทียมมันอย่างเสียงดี
แบบนี้แหละค่ะต้องยกยกยกโคอย่างนี้ อืมแล้วก็เฮ้ย
ข้าวแล้ว
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องผักเบิ่งผักส้มกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ซองน้องพาโชคในเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีปะลุงนะลูกไปดี ก็ได้ค่าขนมให้นางพี่น้องเอ้ยสบายดีสุขทุกคนเด้อพบกันคลิปหน้าอีกพี่น้อง